กราบสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมช่างเดฟบาร์เบอร์เทททูนะครับช่างสักลายตัดผมอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับอยู่ตำบลกุฎิงจีนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งงานสักนะครับที่ผมจะสักเป็นงานสุดท้ายแล้วก็เป็นงานแรกแล้วก็งานเดียวนะครับแล้วก็สิมีงานเดียวในโลกนะครับผมสักงานนี้นะครับเพราะว่าผมสักแล้วผมก็สิบ่สักให้ผู้ใดอีกนะครับ งานนี้เป็นงานที่ลูกค้า ซื้อแบบลิขสิทธิ์มาเองนะครับผมเป็นช่างที่เพิ่นออกแบบไว้นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็เลยทำการไปขอซื้อ แบบลิขสิทธิ์มานะครับผม นี่ครับก็ได้แบบประมาณนี้แหละครับ เพิ่นก็ส่งเป็นไฟล์มานะครับผมก็ เลยไปสั่งปริ้นอีกเทื่อหนึ่งครับ เป็นงานที่แบบว่า รายละเอียดหลายแรงครับผม แต่ขนาดลอกลายก็โอ้จนลายตาพี่น้องเป็นรูป ทศกัณฐ์นะครับผม ก็ต้องมารอเบิ่งนะครับว่าลูกค้าจะ เฮ็ดเป็นงานสีหรือขาวดำนะครับแต่ลูกค้าว่าอยากได้งานสีนะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งขั้นตอนการ เดินเส้นก่อนนะครับมื้อนี้เป็นรอบเดินเส้นนะครับผม นี่ครับผมก็ทำการลอกลายนะครับผม อันนี้คือแบบที่ลูกค้าเพิ่นได้ อ่าสั่งซื้อมานะครับเป็น ไฟล์แบบมานะครับผมก็ได้ ไปสั่งร้านอีกเทื่อนึงให้ปริ้นออกมานะครับ ถ้าพอแบบนี้ลูกค้าเพิ่นก็ซื้อมาเองนะครับ ซื้อมาพันเก้านะครับเพิ่นก็ส่งไฟล์มาให้ผมผมก็ไปปริ้นนะครับ แสดงว่าเพิ่นมักแรงนะครับเพิ่นลงทุนนะครับ ซื้อฮอดไฟล์แบบมานะครับ ผมก็ต้อง จัดการให้ลูกค้าแล้วครับคันลูกค้ามักผมก็ บ่ขัดครับ ถึงสิเมื่อยปานใดก็ช่างนะครับผม ครับแต่ขนาดลอกลายก็มือหยิกมืองอไปแล้วครับผม ลอกมือนะครับบ่ได้ลอกเครื่องนะครับ แต่ลอกลายนี่ก็กินไปชั่วโมงกว่านะครับผม พอดีตอนนั้นก็หมักยาชาไว้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ยาชา ออกฤทธิ์บ่บ่ว่าแต่ออกฤทธิ์ล่ะครับก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงพู้นล่ะครับสั่วผมสิวาดแบบแล้วเนาะหมักยาชาไว้ ก็ไคแหน่อยู่มันก็ชาอยู่ แต่ช่วงระยะอั่นท้ายท้ายหลังหลังมาก็สิเจ็บแหน่นะครับผม นี่ครับ งานนี้ผมก็สิใช้เวลาสักนะครับเดินเส้น อยู่ประมาณเกือบห้าชั่วโมงพู้นล่ะครับผม ก็สักตั้งแต่ทุ่มครึ่งคือสองทุ่มนี่ล่ะจนฮอด ห้าทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ยืนสักเลยนะครับผมบ่ได้นั่งนะครับ ปวดขาก็อดเอานะครับผมเพื่องานนะครับที่ออกมาดีนะครับ นี่ครับสักเสร็จแล้วก็ประมาณนี้แหละครับผม คันลูกค้าพอใจผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับช่างเดฟนำแหน่เด้อครับก็จะ มาอัปเดตงานให้เบิ่งนะครับ แต่คันผู้ใดจะสักงานนี้ผมขอลานะครับผมผมขอสักแค่ผู้เดียวพอนะครับ จบนะครับงานนี้ให้มีงานเดียวก็พอนะครับในโลกนะครับ ผมสิบ่เฮ็ดให้ผู้ใดอีกนะครับงานนี้ คันแม่นอยากได้อีหลีก็จั่ง นั่นล่ะคือว่าล่ะ <laughs> มันยากนะพี่น้อง ก็ใช้เวลาครับ งานรายละเอียดหลายนะครับ เส้นก็จักคมบ่คมครับ ผมก็เฮ็ดไปก็ส่ำเจ้าของเฮ็ดได้ล่ะครับผม ก็เทิงเส้นน้อยเส้นใหญ่ครับผม ใช้เข็มสองเบอร์นะครับนี่ครับ ก็ใช้เวลาแหน่อยู่ครับ ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ